หนูถ่ายไอ้นั่นไปด้วยนะลูก นะฮะคือตั้งบนศาลเลยผม ถ้าตั้งตรงเดิม
เรื่องราว
ถ้าอยู่มุมนั้นมันถ่ายภาพไป มันจะฉากหลังเป็นแม่น้ำแต่แม่น้ำสวย
ดีค่ะ ท่าน เสด็จมาค่ะ
ที่มีอะไร
ให้ต้นไม้พระราชทานต้นไม้มาซึ่งมันใช้ได้เดี๋ยวเรา ตรงนี้ เพราะมันได้ที่เท่านี้ แต่ว่าฐาน3 คูณ 3เขาบอกว่ารากมันไปอีก2 เมตรแต่พวกนี้คืนนี้มันจะต้อง ล่อข้างนี้จนเสร็จทีแรกมันก็แม่นเหมือนกัน วันนั้นมึงวัวยื่นทางผู้ว่าแต่งเครื่องแบบมาแล้วแต่ว่าคือว่าแค่อนุโลมให้คน ไม่ต้องแต่งเครื่องแบบ ดินถึงขนาดฐานเนี่ยต้องเอาหน้าดินอย่างดี ปุ๋ยก็ต้องปุ๋ยอินทรีย์ชั้นสูงปุ๋ยหมักอย่างดีปุ๋ยอย่างดี ตายไม่ได้กัน
คงสัก100,000อ่ะพี่นุช พี่นุชของเมียให้ที ยาว100 กว่าเมตร ไป
ไปนู้นไปวันนี้เท่าแก่ใหญ่มา ร้อนเลย ของแก้ว ตำรวจ
มาเหมือนกัน
นี่ครับต้น
ในหัวเดียว
ทำลีลานี่ก็ไม่ได้กิน ผมเป็นลีลาเขาทำงาน ทำงาน
ครับในส่วนของการเตรียมมาพร้อมปลูกต้นรวงผึ้งในของจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้มีความเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับ
ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านวิจินโทได้มีคำสั่งให้ทางโยธาทางเกษตรทางศูนย์ส่งเสริมพัฒนาอาชีพ ความก้าวหน้าตอนนี้นะครับใน3x3ตรงนี้เราเอาหน้าดินอย่างดีนะครับวางฐานแล้วก็เย็นนี้ ทางโยธาตี เขาเรียกว่าตีขอบนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราจะ เตรียมหลุมแล้วก็พร้อม ปุ๋ยอินทรีย์นะครับพร้อมที่จะปลูกวันที่29ฉะนั้นวันที่29พร้อม ทุกเรื่องครับตามแบบครับนะครับเพราะต้นไม้เป็นต้นไม้พระราชทานด้วยเป็นต้นรวงผึ้งที่เราจะต้องดูแลจนสุดชีวิตของเราว่าต้องดูแลให้ดีที่การเจริญเติบโตจะต้องดีที่สุดนะครับ
ครับในส่วนของดินที่นำมาใช้เป็นดินอะไรจากที่ไหนครับ
เป็นหน้าดินที่อยู่ติดกับ ในบ้านนาสารครับเป็นหน้าดินอย่างดีนะครับโดยการอนุเคราะห์จาก ภาคเอกชนที่ผมไปขอเข้ามาครับ
ครับในส่วนของปุ๋ยครับใช้ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่เราหมักไปไม่น้อยกว่า6 เดือนแล้วครับจากสำนักงานจังหวัดครับ
วันอาทิตย์อะวันอาทิตย์เย็นๆนะผมเอารั้วเอาอะไรเข้ามา
ไม่ใช่คือผมจะมาขุดหลุมแต่งหลุมมาตอนเย็นนะ
ถ้าวันอาทิตย์อะถ้าขุดหลุมแต่งหลุมมาพี่มาเช้าได้เพราะก็เทปูนเสร็จแล้วเทปูนเสร็จพรุ่งนี้ใช่ไหมครับวันเสาร์เดี๋ยวผมเพื่อเคลียร์ทำอะไรเล็กน้อย วันอาทิตย์เช้าพี่ก็มาได้เลย